ท่านผู้ชมครับประเด็นภาพที่เผยแพร่กันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของภาพ เอ ไอ เป็นลักษณะของซีรีส์วายนะฮะแต่ว่าผู้ที่แสดงอยู่ในภาพเนี่ยเป็นพระภิกษุสงฆ์นะฮะพี่เกิดผลเห็นบ้างหรือยังครับผ่านตาบ้าง
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วนะคะประเด็นที่เห็นแล้วตรงนี้นะมีคำถามถามว่าเอ๊ะใครจะเข้ามาจัดการนะฮะกับปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้ในเรื่องนี้นะท่านผู้ชมที่เคารพครับทางรายการของเราค่ะได้ประสานงานไปยังท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะท่านผอ.อินทพร
เห็นแล้วครับ
จันเอี่ยมอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.อินทพรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ ONUMA ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.คะกรณีภาพ เอ ไอ อะนะฮะที่ทำเลียนแบบซีรีส์วายนะฮะแต่ใช้ภาพของพระภิกษุสงฆ์ตรงนี้ทางสำนักพุทธได้รับเรื่องและมีการดำเนินการยังไงบ้างคะผอ.
ครับ ทางสำนักพุทธขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราได้ติดตามไปแล้วนะครับเกี่ยวกับ ภาพ เอ ไอ ที่เกิดขึ้นนะครับ
อือฮึ
ปรากฏว่า ไปปรากฏอยู่ในเพจ เอ ไอ Creative Thailand นะครับซึ่งเป็นเพจ สำหรับให้กับผู้ที่ทำ เอ ไอ เอามาลงในในเพจนี้นะครับซึ่งปรากฏว่าเท่าที่ตรวจสอบดูเนี่ยมันก็มี ภาพที่ไม่เหมาะไม่ควรเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอยู่หลายภาพนะครับรวมทั้งภาพที่ มี รูปร่างคล้ายพระนะครับที่ทำการไม่เหมาะไม่สมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
อือฮึ
ซึ่งขณะนี้ ก็ได้ให้ฝ่ายทางฝ่ายนิติการ นะครับได้ดูว่าจะเข้าข่ายประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองศูนย์หก หรือไม่ก็คือการลบหลู่ดูหมิ่นนะครับอันนี้กำลังดูในประเด็นข้อกฎหมายอยู่
ค่ะ อือฮึ
แต่ในส่วนของการประสานงานกับผู้เกี่ยวข้องเนี่ยก็คงจะต้อง ขอความ ร่วมมือนะครับโดยเราจะตั้งขอคณะทำงานไปปรึกษากับกระทรวงดีอีนะครับในการที่จะบล็อกภาพที่มันไม่เหมาะสมเป็นภาพ เอ ไอ นะครับ
ค่ะ
ที่ส่งผลกระทบต่อพุทธศาสนิกชนครับ
ค่ะแล้วตรงนี้สำนักพุทธได้ติดต่อไปยังเพจ Creative Thailand ดังกล่าวบ้างหรือยังคะเขาเขาตอบมาว่ายังไงบ้างไหมคะท่าน
ตอนตอนตอนนี้ยังยังเงียบอยู่นะครับยังยังไม่ตอบอะไรกลับมานะครับซึ่งผมคิดว่า
ค่ะ
คือคือการกระทำแบบนี้ผมมองว่ามันเป็นการบ่อนทำลายนะครับเพราะว่าพระพุทธศาสนาก็เป็นสถาบันหลัก
อือฮึ ค่ะ
สถาบันหนึ่งของประเทศนะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ภาพที่มันปรากฏออกไปเนี่ย ผมคิดว่า ในส่วนของผู้ที่กระทำเนี่ย ก็คงจะต้องมีวิจารณญาณในการกระทำนะครับเพราะมันเป็น ปัญหาต่อความศรัทธาของพี่น้องประชาชนกระทบกระเทือนจิตใจของประชาชนนะครับ
ค่ะ กรณีนี้ในแง่ของข้อกฎหมายอะนะฮะพี่เกิดผลอยากเสนอยังไงบ้างไหมคะท่านคะ
ครับข้อกฎหมายค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับเรื่องนี้
ในในใน
ใช่เดี๋ยวพอดีในค่ะในรายการของเรามีอาจารย์เกิดผลอาจารย์ทนายความอยู่ด้วยนะฮะจะได้ช่วยกัน
เพราะว่าเป็นเป็น อ๋อดีนะครับ
อ่าเชิญเชิญท่านทนายเกิดผลเลยค่ะ
ดี
คืออย่างที่อย่างที่ผมดูจากภาพข่าวนะครับ
ครับเชิญครับ
ถ้าดูตามกฎหมายแล้วประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองศูนย์หก เนี่ย
อือฮึ
จะเป็นความผิดฐานดูหมิ่นศาสนาก็ต่อเมื่อกระทำต่อวัตถุหรือสถานที่ เช่น ไป ลบหลู่วัด ไปลบหลู่สถานที่หรือพระพุทธรูปแบบนี้นะครับ แต่การแต่งภาพแต่งกาย
อือฮึ
มันก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าแต่งกายในแบบสงฆ์ก็เป็นความผิดอีกแบบหนึ่ง แต่กรณีนี้ผมยังมองว่ายังไม่เข้า สองศูนย์หก
แล้วเข้ามาตราไหนได้ไหมคะ
ซึ่ง ผมว่าไปดูที่พรบคอม ซึ่งอาจจะขอให้กระทรวงดีอีเนี่ย
อ๋อ
ขออำนาจศาลปิดเพจนี้ไปเลยก็ได้ ถ้ามันไม่เหมาะสมนะครับ
ปิดเพจเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อค่ะแล้วในในกรณีนี้อะนะฮะที่ต้องต้องถามเผื่อไปเลยนะฮะไม่ใช่แค่ภาพ เอ ไอ ที่ทำมาก่อนหน้านี้บางคนบอกเป็นภาพจริงก็มีไม่ใช่ภาพ เอ ไอ อะนะฮะแต่งกายโดยตัวคนเนี่ยนะฮะทำมาอันนี้เข้าข่ายผิดด้วยไหมคะ
ถ้าเป็นคนไม่ใช่แต่งภาพจาก เอ ไอ ถ้าเป็นคนแต่งกายแล้วเจตนาเลียนแบบแต่งกายเลียนแบบสงฆ์เพื่อให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเป็นพระ
อ่า มีพฤติกรรมที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะฮะแสดงอืม
ใช่ครับแบบแบบแบบนี้มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาอยู่แล้วครับ
อ๋อนะคะในกรณีนี้นะเชื่อมโยงกันค่ะท่านผู้ชมคะท่านผอ.อินทพรคะไม่ใช่แค่เพียงรูป เอ ไอ ที่ทำบางคนบอกอย่างที่เราเห็นนะฮะหมายรวมไปในลักษณะที่เข้าข่ายลบหลู่หรือหมิ่นพระพุทธศาสนาอย่างเช่นที่เราเห็นเป็นข่าวก่อนหน้าเมื่อเร็วๆนี้แก้วน้ำที่เป็นรูปเศียรพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะท่านผอ.คะตรงตรงนี้เราสำนักพุทธเราดำเนินการยังไงไหมฮะในลักษณะสิ่งเหล่านี้ค่ะข้าวของต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ ครับครับ ครับคือในประเด็นของเรื่องแก้วน้ำรูปเศียรพระพุทธรูปเราได้ติดตามไปแล้วนะครับ
อือฮึ
ปรากฏว่าอ่ามันเป็นเพจจากร้านค้าจากประเทศจีนนะครับในการโพสต์ขายโพสต์ขายแก้วน้ำนะครับในแอปพลิเคชันอ่า
อืม
ซื้อขายออนไลน์นะครับตอนนี้ยังไม่ปรากฏร้านค้าในประเทศไทยนะครับ
แล้วมีขายในแพลตฟอร์มที่ไทยเราด้วยไหมฮะท่านผอ.คะ
ใช่ครับมีมีมีอ่าขายในแพลตฟอร์มอ่าที่ที่แอปพลิเคชันซื้อขายออนไลน์ครับ
เอ๊ะตรงนี้นี่เจ้าของแพลตฟอร์ม ต้องรับผิดชอบอะไรไหมหรือว่าถ้าคนซื้อไป จะมีส่วนร่วมในการเข้าข่ายหมิ่นพระพุทธศาสนาอะไรไหมฮะท่าน
เราเราต้องตีความก่อนว่าการที่เอาเศียรพระพุทธรูปมาทำเป็นแก้วน้ำเนี่ยมันเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนาไหม
ค่ะ อ่า
ถ้าคนในสังคมหรือวิญญูชนมองว่าเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนา คนขายก็ผิดคนแพลตฟอร์มผู้ให้บริการก็ผิดฐานเป็นผู้สนับสนุน
คนซื้อมาก็
คนซื้อ ก็ต้องผิดเพราะเป็นผู้สนับสนุนเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
นะคะ อันนี้นะคะท่านท่านผออินทพรคะ
ครับ
ทั้งคนซื้อเจ้าของแพลตฟอร์ม คนขาย
ครับ
เข้าข่ายได้เหมือนกันใช่ไหมคะอืม
ครับ
ครับ
ค่ะ แล้วแล้วถ้าเกิดเชิญเลยค่ะท่านผอ
คือตอน ครับ ครับคือตอนนี้ในเพจ เอ ไอ ปรากฏภาพค่อนข้างมากนะครับในในทางที่ไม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 ่สมควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเพจ เอ ไอ Creative Thailand เนี่ยก็มีปรากฏภาพของสุภาพสตรีไปกอดไปกอดเศียรพระแล้วก็โพสท่าถ่ายรูปอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีอีกหลายภาพนะครับซึ่งคงต้องต้องคุยกันในเชิงนโยบายนะครับว่า
อ๋อ อือฮึ
เราจะช่วยป้องกันในเรื่องพวกนี้ได้อย่างไรนะครับ
อืมค่ะ แต่ถ้าหากเป็นไปได้ท่านผออินทพรอยากจะฝากไปถึงเพจ Creative Thailand หรือเพจอื่นๆก็ตามนะฮะที่นำเสนอภาพลักษณะเช่นนี้อย่างไรบ้างคะท่านคะ
ครับ ครับเรื่องเรื่องนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจของผู้ที่เคารพศรัทธาต่อพระพุทธศาสนานะครับ
อือฮึ
มันก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเพราะว่า บางท่านเนี่ยท่านก็ไม่รู้ว่ามันเป็นภาพ เอ ไอ นะครับมันค่อนข้างจะเหมือนจริงมาก
ค่ะ
วิเคราะห์ไม่ออกนะครับแต่ท่านในกลุ่มที่อยู่ในวงการพวกนี้จะรู้เลยว่ามันเป็นภาพที่ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในเมื่อมันไปกระทบแล้วเนี่ยผมคิดว่า ความสั่นคลอนของศาสนาที่ที่ศาสนิกเขาเคารพเนี่ยไม่ว่าศาสนาพุทธหรือศาสนาใดก็แล้วแต่มันมีผลกระทบต่อความมั่นคงนะครับผมก็คิดว่าให้เลิกทำดีกว่านะครับเรื่องนี้มันไม่ไม่ไม่สมควรจะทำมีมีเรื่องอย่างอื่นเยอะแยะไปที่ที่น่าทำนะครับแต่ขอยกเว้นไว้สัก
ค่ะ อืม
ประเด็นหนึ่งในเรื่องของศาสนาทุกศาสนาที่ไม่ควรเข้าไป กระทำการแบบนี้ที่ไม่เหมาะสมครับ
ค่ะนะฮะอันนี้ทุกศาสนาไม่ใช่แค่พระพุทธศาสนานะคะเราก็ต้องให้เกียรติให้ความเคารพกับศาสนาที่คนอื่นเขานับถือกันด้วยนะฮะในส่วนนี้ใครที่พบเห็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมแจ้งสายด่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาได้ใช่ไหมคะท่านผออินทพรคะ
ครับ
ครับหนึ่งสามเจ็ดสี่ครับ
หนึ่งสามเจ็ดสี่นะคะตรงนี้ก็แจ้งได้เลยเพราะว่าท่านรัฐมนตรีพวงเพชรนะฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านเน้นเรื่องนี้เลยใช่ไหมฮะท่านผออินทพรคะ
ครับ ใช่ครับท่านท่านมอบเป็นนโยบายมาเลยครับเรื่องนี้ถือว่า
อือฮึ
เป็นเรื่องที่กระทบต่อต่อภัยเป็นภัยคุกคามทางพระพุทธศาสนานี่ท่านให้นโยบายมาต้องติดตามครับ
ค่ะช่วยกันนะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผออินทพร จันเอี่ยมผอสำนักงานพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็มาต่อเนื่องของสายคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็ฝากคำถามกันเข้ามาได้นะฮะมีพี่วาสนาจากจังหวัดกระบี่ค่ะบอกว่าอยากจะปรึกษาปัญหาท่านอาจารย์เกิดผลค่ะบอกสามีขับรถไปชนเสาไฟฟ้าแล้วทำประกันสาม plus
ครับ
อ่านะฮะปรากฏว่าประกันเขาก็จ่ายให้นะจ่ายเฉพาะค่าเสาไฟฟ้านะฮะส่วนรถของเรานี่โอ้โหเสียหายพังยับทั้งคันเลยทำยังไงดีให้ไฟแนนซ์ยึดไปเลยได้ไหมคะ
มันก็อยู่ที่เรามีความสามารถในการซ่อมไหม ถ้าซ่อมมาแล้วมันคุ้มทุน
อืม
ที่จะผ่อนชำระต่อ หรือซ่อมมาแล้วไม่ไม่ดีแต่ต้องเสียเงินค่าผ่อนด้วยค่าซ่อมด้วยค่าซ่อมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซ่อมแล้วก็ซ่อมไปซ่อมอยู่แล้วแบบนี้ ต้องเลือกเอานะครับว่า เราจะมีเงิน
อืม
เรามีเงินก้อนเดียวน่ะเราจะจัดสรรไปทางไหน
ให้ยึดไปเลยดีกว่าไหมเพราะไม่มีเงินซ่อมใช่ไหม
ครับ ใช่ถ้าให้ยึดไปแล้วก็ไปเคลียร์ตอนที่เขาทวงถามนะครับเพราะว่าดีกว่าเอารถไปซ่อม
อ่า ค่ะ
นะครับถ้าตกลงว่าเขายึด เขาจะยึดรถหรือเปล่าเพราะรถมันหมดสภาพไปแล้วมันพังยับเยินเขาอาจจะไม่ยึดรถก็ได้ก็อาจจะฟ้องเป็นเงินแล้วก็เอารถซากรถไปขายแค่นั้นเองครับแต่อย่าเพิ่งขายนะจนกว่าที่จะตกลงกันได้ว่าเขาจะ
ค่ะ
ยึดรถหรือจะเอาเงินนะครับ
พี่วาสนาฟังดีๆนะฮะอย่าเพิ่งขายซากรถหรือแม้แต่ซ่อมเสร็จแล้วอย่าเพิ่งขายรถจนกว่าจะตกลงไฟแนนซ์ชัดเจน
ใช่ครับ
นะคะอืม
เพราะการที่เราเอารถไปขายในขณะที่รถยังเป็นกรรมสิทธิ์ไฟแนนซ์อยู่มันจะเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์
อุ้ย
นะครับ
นะคะอย่าเด็ดขาดนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องตกลงกับไฟแนนซ์ก่อนนะครับว่าไฟแนนซ์จะเอายังไงเพราะเราเราจะไม่ส่งต่อแล้วนะจะเอารถไปหรือจะหรือหรือหรือจะให้เรา
ค่ะ รับทราบ
ผ่อนชำระยังไงก็ว่ากันไปนะครับ
ค่ะได้ค่ะเอาละพี่วาสนาเข้าใจนะฮะใครที่มีคำถามก็สามารถโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ได้ไปที่ความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับพี่เกิดผลค่ะมีคุณสายันจากจังหวัดเชียงใหม่เคยร้องขอความช่วยเหลือเรื่องไม่มีไฟฟ้าใช้นะฮะซึ่งทางรายการเองก็ประสานงานนะฮะไปยังท่านรองผู้จัดการบริการลูกค้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาสันทรายนะฮะก็คือในส่วนของทางท่านผอ.กันธนาภูวกุลอยู่ในสายนะฮะไปคุยกับชาวบ้านก่อนนะคุณสายันคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ตอนนั้นพี่สายันแจ้งมาประมาณช่วงสองอาทิตย์ได้ไหมครับพี่สายัน
ถูกต้องครับผม
สองอาทิตย์นะฮะหลังจากแจ้งเข้ามาเราประสานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสันทรายไปนะฮะตอนนี้ท่านผอ.กันธนาคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผอ.เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านยังไงบ้างคะท่านหลังจากรับแจ้งจากรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์แล้วอะค่ะ
อ๋อ คือทางทางการไฟฟ้าสันทรายเองนะคะ ก็ได้มีการแจ้งผู้ใช้ไฟว่า กรณีที่ขอไฟชั่วคราวมาเนี่ยค่ะเนื่องจากว่า
ค่ะ
เออต้องพูดข้อเท็จจริงก่อนเนาะที่ทางผู้ใช้ไฟมาขอเนี่ยนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าสถานที่ขอใช้ไฟเนี่ยห่างจากเอ่อเสาต้นสุดท้ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยประมาณ หกสิบสาม เมตรนะคะ ซึ่งตามระเบียบเราเองเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ก็คือถ้า เป็นกรณีที่ไม่มีบ้านเลขที่หรือไม่มีทะเบียนบ้านนะคะ เราจะต้องให้เป็นกรณีไฟชั่วคราวเท่านั้น แล้วกรณีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเออเกินไป ตามระเบียบเราเนี่ยต้องไม่เกิน ยี่สิบ เมตร เราถึงจะให้เขาใช้ไฟโดยที่ติดไฟชั่วคราวโดยที่ไม่ต้องขยายเขต
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คำว่าขยายเขตก็คือว่ากรณีนี้เนี่ยผู้ใช้ไฟจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ
ค่ะ แต่ว่าก็
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ เชิญค่ะ
อ่าก็คือค่ะค่ะอันนี้คือเป็นกรณีที่ขอไฟชั่วคราวค่ะ
อืม ณ ตอนนี้แสดงว่าคุณสายันเขาได้มีโอกาสใช้ไฟชั่วคราวแล้วใช่ไหมคะ ท่านรองคะ
อ๋อยังค่ะเนื่องจากว่าเออพอไปสำรวจหน้างานนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยทางผู้ใช้ไฟเองก็มีความกรุณาให้กับทางไฟฟ้านะคะถ่ายคลิปมาให้ดูว่าเขาเองเนี่ยได้มีการไปปักเสาเอ่อผ้าสายแล้วก็มีการผ้าสายเองจากถนนสาธารณะจากเสาต้นสุดท้ายของการไฟฟ้านะคะจนถึงที่ของเขาเองซึ่งกรณีนี้นะคะมันเป็นเอ่อผ่านทางสาธารณะเนาะที่ผู้ใช้ไฟไปดำเนินการเองไม่ได้
อือฮึ ค่ะ
หากจะไปเนี่ยต้องไปขออนุญาตเอ่อทางเทศบาลในการจะปักเสาผ้าสายรวมทั้งเอ่อมีการผ้าสายผ่านบ้านชาวบ้านด้วยเนี่ยซึ่งมันเป็นการลุกล้ำทางอากาศถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการอนุญาตจากทั้งสองที่เนี่ยก็คือไม่ได้ซึ่งในความเป็นจริงก็คือถามว่าเออถ้าการไฟฟ้าเราเองเนี่ยอนุมัติอนุมัติให้คุณใช้ไฟชั่วคราวในในในเคสนี้เลยนะคะก็คือว่ามันจะมีปัญหาหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัยของผู้ใช้ไฟฟ้า
อือฮึ ค่ะ อ๋อ ของเขาเอง อ
เอ่อแล้วก็ของผู้สัญจรทางนั้นนะคะก็คือว่าถ้าในอนาคตเนี่ยมันมีการเสาล้มหรือว่าสายหลุดร่วงลงมาทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะหรือว่าทำให้เกิดการไฟฟ้ามีการดูดอะไรเงี้ยค่ะมีการบาดเจ็บเนี่ยก็คือทุกๆเรื่องเนี่ยมันก็จะเข้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคถูกไหมคะใช่ไหมคะว่าทำไมถึงให้
ืม อันตราย อืม แสดงว่าตอนนี้เขาจะยังไม่ได้ใช้ไฟชั่วคราวถูกต้องไหมคะ ท่านผอ ท่านรองผู้จัดการคะ
ถูกต้องค่ะเขาจะต้องไปดำเนินการเอ่อ
อ๋อแล้วเราสามารถช่วยเขาเฉพาะหน้าอย่างอื่นได้อย่างไรบ้างไหมคะท่าน
อ๋อในการช่วยเหลือเฉพาะหน้าก็คือจริงๆแล้วนะคะเนื่องจากว่าเป็นกรณีนี้เนี่ยก็คือเรามีระเบียบตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าขยายเขตถ้าเกิดว่าผู้ใช้ไฟที่จะรับผิดชอบในการค่าใช้จ่ายในการที่จะให้ไฟฟ้าเนี่ยไปดำเนินการปักเสาพาดสายจนถึงหน้าสถานที่การใช้ไฟนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งที่ผู้ใช้ไฟต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ค่ะซึ่งเอ่อถามว่าเราเราคงปฏิบัติตามได้ตามนี้เนาะเนื่องจากว่าเอ่อมันไม่เข้าในระเบียบที่ที่เราจะให้เขาฟรีได้ซึ่งกรณีจะเป็นกรณีเอ่อที่จะใช้ไฟฟรีได้เนี่ยก็คือจะต้องหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอย่างเป็นทางการแล้วก็มีที่อยู่อาศัยแล้ว
อ่ะเข้าใจ งั้นฉะนั้นในรายละเอียดก็ประสานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้อีกครั้งหนึ่งแต่ณตอนนี้ก็แสดงว่าคุณสายันก็ต้องมีงบประมาณของตัวเองส่วนหนึ่งมาช่วยกันด้วยนะฮะ
ถูกต้อง
จะได้เติมเรื่องของความปลอดภัยขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะ
ใช่
นะคะ ได้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมนะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
คุณสายันเป็นคนที่จุดประเด็นขึ้นมาเนาะพี่เกิดผลเนาะ แต่เรื่องไฟเรื่องสำคัญนะพี่เกิดผลนะ
ครับ สำคัญมากครับ
บ้านพี่เคยไฟดับไหมฮะ
เคยสิครับ
แล้วทำไงฮะ
นอนพัด คืนเลย
<laughs> หน้าร้อนนี่ไฟดับไม่ได้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับเอาละค่ะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะฮะก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์แม้แต่จบรายการแล้วนะฮะโทรมาได้ไหมครับพี่เกิดผล
โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ใช่ค่ะโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม รวมทั้งขอเวชภัณฑ์ทางการแพทย์เมื่อสักครู่นี้ด้วยนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะทีมงานทุกคนนะฮะท่านทนายเกิดผลแก้วเกิดและดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ